สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับ วันนี้มียางใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็น Bridgestone สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด Dueler เอช ที หกแปดสี่ เป็นยางใหม่ นะครับ ไม่ใช่ยางถอดป้ายแดง ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ใส่รถกระบะยกสูงที่เป็นขอบ สิบเจ็ด ได้ทุกรุ่นนะครับ Dueler เอช ที หกแปดสี่ ตัวนี้เป็นยางใหม่ แต่ว่าเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับ มีราคา พิเศษให้เลยนะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ มีของไม่เยอะสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสาม ยางใหม่ สี่เส้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่างจังหวัดจะส่งฟรีมาที่ร้านมีบริการ ใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ